เฮ้ยตื่นบัดหามงเอ้ย คือเห็นแบบนี้เฮ็ดหยังอะ
เห็นข่อยนำบ่บ่ตั้งหัวซาข่อยอยากพ้อหน้าเจ้าซื่อ
เฮ้ย นี่เอาหัวกลับเข้าไปเลยเข้าไปซะ เอาหัวกลับเข้าไป โอ้ยสิบ้าตายเหล่งคือเด็กน้อย
ๆและอันหมู่เจ้ายังบ่ได้กลับบ้านบ่
มือนี่ซุ่มนั่นบ่กลับ
จังสั่นก็มีแค่เจ้ากับข่อย <laughs>
<laughs> นี่ ยิ้มจังสั่นแล้วไปตะย่านคักกว่าเก่าอีก บ่เข้าไปบ่คือผีปอบนี่
ขอโทษเด้อค่ะอย่าหัวซาข่อยได้บ่ข่อยเฮ็ดย้อนว่ามันม่วน อยากเห็นบ่
โอ้ย